สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ranglom Aep Thiew นะครับ หลังจากห่างหายจากการทำคลิปไปพักใหญ่นะครับ เพราะมีภารกิจนะครับ ต้องไปทำงานต่างจังหวัดครับ วันนี้ผมกลับมาพร้อมใจแล้วก็พร้อมเที่ยวอีกครั้งนะครับ
เราจะต้องตั้งเป้าไปไหนก่อนอ่ะ
จุดหมายของเราในวันนี้คือวัดเขาทำเทียมนะครับ หนึ่งใน Hidden Gem นะครับของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่สายเที่ยวธรรมชาติและสายบุญต้องห้ามพลาดนะครับ ทริปนี้ผมไม่เหงานะครับ เพราะว่าผมมีเพื่อนร่วมทางสุดเท่นะครับ ไทอัมสุดโหดทวิน1,200ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ปั๊มบางจากสี่แยกเสนานะครับ ถนนเส้น 3111 นะครับ ก่อนจะลุยกันแบบจัดเต็มนะครับ จากจุดนี้เราจะมุ่งหน้าสู่สุพรรณบุรีนะครับ ด้วยเส้นทางที่เรียกว่าวิวดี รถไม่เยอะ ขี่เพลินนะครับ เส้นทางคร่าวๆนะครับ เราจะวิ่งเส้น 311 นะครับ แล้วก็ไปต่อด้วย 3263 แล้วก็ไปต่อด้วยถนน 340 นะครับ จากนั้นก็เข้าถนน 357 แล้วก็ 321 นะครับ วัดเขาทำเทียมนะครับ เป็นวัดที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ บนเนินเขาเงียบสงบนะครับ ที่นี่มีพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมินะครับ หรือหลวงพ่ออู่ทองนะครับ พระพุทธรูปแกะสลักบนหน้าผาหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ รู้ไหมครับว่าพื้นที่วัดนี้เคยค้นพบศิลาจารึกที่เขียนว่าปุษยคีรีนะครับ แปลว่าภูเขาดอกไม้นะครับ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นชื่อดั้งเดิมของที่นี่ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ เรียกได้ว่านี่ไม่ใช่แค่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ยังเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ด้วยนะครับถ้าใครกำลังมองหาทริปวันเดียวจบที่ได้ทั้งพักใจและได้รูปสวยนะครับ วัดเขาทำเทียมนะครับ คือคำตอบเลยครับ ระหว่างทางนะครับ เจอด่านตรวจใบขับขี่นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผ่านสลุยครับ เพราะเราได้พกใบขับขี่สำเนารถไว้ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าหาก เดินทางไปไหนมาไหนนะครับ อาจจะต้องพกใบขับขี่แล้วก็สำเนารถติดรถไว้บ้างนะครับ ในการเดินทางนะครับ
ครับผม โอเคเชิญครับเรียบร้อยดีครับมาด้วยกันครับ ด้วยกันป่ะมาด้วยกันครับไปเลยครับขอบคุณครับพี่
ระหว่างทางนะครับ เราอาจจะต้องแวะซื้อของนะครับไปไหว้นะครับ ที่ อำเภอท้าวอู่ทองก่อนเข้าสู่ จังหวัดนะ
เป็นไงครับ เดินทางมาเขาทำเทียมครับ
สุดครับ ไม่บอกไม่รู้ ต้องมาเองแล้วจะรู้
เดี๋ยวเราไปติดตามชมใช่ไหมว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้างนะ มากับเจ้า Harley Davidson Sportster S นี่ครับ วัดเขาทำเทียม เป็นภูเขาที่ใช้แกะสลักเป็นรูปพระพุทธรูปนะครับ อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอำเภออู่ทองนะครับ นี่พรีเซนเตอร์ของเรา
สุดครับสุด
ไปก่อนมาหรือว่าไปถวายนี่ก่อนก็ได้
จะต้องไหว้พระก่อน เดี๋ยวไปแลกตังค์
มันดือคุณจะไม่ต้องถือไง
ไม่เป็นไรเพราะต้องไหว้พระก่อน
ทำไมครับต้องไหว้พระก่อนครับ
ต้องไหว้พระก่อนครับ เอาสิริมงคล
เข้าตัว
พระใหญ่พระใหญ่ เขามีรถน้ำด้วยนะพี่ ใช่ไหม เดี๋ยวดอกไม้ธูปเทียน ดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้ใช่ไหมครับ
นี่ไงฝั่งนี้
มีเลขแบงค์ย่อยไหมครับ สัก100 หนึ่ง ครับ
อันนี้จุดได้ไหมครับ
ได้จ้ะที่บ้านก็ได้ที่นี่ก็ได้
เผื่อเพื่อนจะให้โชค เผื่อเพื่อนให้โชคเนาะ
จ้า
ฮะสักอันสาธุ
รางวัลที่สองก็รีบมาเลย
ครับ
<laughs>
มาเลยมาถวาย มาถวายอีกเนาะดอกบัวดอกบัวลูกพี่
บัวหนึ่งดอกจะหยิบได้
ดอกบัว อ่า
พวงอะไรของพญานาค
อุ้ยไม่มีใบเออลูกพี่หยิบมีใบเราต้องหยิบมีใบเนี่ย
มีใบแสดงว่ามีบุญ
อ่า ถูกถูกถูก ใช่ สาธุให้ลูกให้ถูกบ้างเถอะ เมียก็จะ
นี่นะครับคนโลภมากนะครับ
ออกจากงานแล้วก็ให้ลูกได้รางวัลที่หนึ่งเถอะได้ ผัวเมียจะได้ไปช่วยกันทำมาหากินดีๆ
<laughs> ทำบุญหวังผลตอบแทนครับ <laughs> ทุกคนดูนะครับคนทำบุญระหว่างผลตอบแทน
ต้องมีครับบุญต่อบุญเขาเรียก
ทำอะไรครับ
ชุดตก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 
ทำอะไรครับ
เดี๋ยวสรงน้ำพระหน่อยครับสงกรานต์เรา
ส่งน้ำยังไงครับ
นะ เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูเดี๋ยวให้ชมเดี๋ยวให้ชม
ครับส่งน้ำ
ผมจะเทครึ่งหนึ่งแล้วก็ผัดกัน
นั่นแล้วภรรยาก็อยู่
เอาเลยเดี๋ยวผมถือให้
ผมจะเทครึ่งหนึ่งแล้วพี่ครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวผมถือให้ ไม่เป็นไรคุณทำไปเลย ไม่ต้องเยอะหรอก เอาแบบให้กระจายกระจายก็พอ
เอาละ ถ้าคุณได้เวลาเดี๋ยวมันอื่นแล้วก็ช่วยปั่นให้ได้ครับทางนู้นก็ได้ครับ
ครับ
ดึงเข้าหาตัวฮะดึงเข้าหาตัว ครับ
นะเขาคนเดียวได้อยู่ไหวอยู่
ลองค่อยๆเอาคนเดียวเลยนะครับ
นี่นะครับ
ครับเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยไม่หนักเราเพราะว่าหลักดีหลักดี
<laughs> อ้าว
อย่าลืมคนปั่นนะผมจะบอกข้างบนนะเอาคนปั่นด้วย
อย่าพึ่งนะ
พอฮะ
อ๋อ
อย่าพึ่งนะ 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 พอดีมันยังกลับด้านอยู่
นี่ไปก่อนแล้วครับ
โอเค
ผมไปข้างนอก
เอายังหนึ่ง
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
สอง สาม
เดี๋ยวเช็คตึงก่อนดิ
เจอตีนิดนึง
อันหนึ่ง
ค่อยๆดึงครับค่อยๆดึงนั่นแหละค่อยๆดึงเยอะๆ
สอง สาม
ครับ
ถูก
สวยสวยสวยครับนี่สวย
ได้ไหมได้ไหม
สวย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 
ถูก
ไม่รู้ได้เปล่ามองไม่เห็นย้อนแดด <laughs> โอเค ขอบคุณมากครับตา
ครับครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับตาขอบคุณครับ
ให้แฟนคลับดูชมดูโชคดีครับ
ครับ
ครับ ให้แฟนคลับดูให้
หลังจากกรวดน้ำแล้วครับ เราจะไปที่ไหนครับ
เราจะไปถวายชุดให้กับพ่อแม่มวยผมนะครับ เพราะว่าท่านได้ ให้เราประสบ กับความ
พ้นจากความทุกข์
สำเร็จนะครับ
พ้นจากความทุกข์
พ้นจากความทุกข์ และ
<laughs>
ได้งานในสิ่งที่ดีนะครับ
อ๋อ
ซึ่งผมคิดว่าก็ต้องมาแก้ท่านได้อีกหลายชุดนะครับนะ
<laughs>
รวมทั้งคนนี้ด้วยนะครับ คนนี้ด้วยต้องมาแก้ครับ แน่นอน 100% ครับ
แก้ไปแล้วนี่ครับ แล้วเขามีสกายวอล์กนะครับเนี่ยสกายวอล์ก
คาดว่าน่าจะเปิดช่วงปีใหม่นี้ครับ หรือไม่งั้นก็ช่วงสงกรานต์นะ ผมเดาว่าอย่างนั้นเพราะว่าทางเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรามา3รอบก็ไม่เคยได้ขึ้น
ครับบุญยังไม่มีครับเดี๋ยวคงต้องมีรอบหน้าครับ นะครับนะ <coughs> คิดว่ารอบหน้าผมกับพี่ฮิมได้ขึ้นชัวร์ครับ
<laughs>
เดี๋ยวจะเก็บผ้ามาฝาก แต่ว่าวันไหนนะก็ คอยติดตาม episode ต่อไป
นี่ episode ได้ใช้คำศัพท์สูงเลย <laughs> มาถึงด้านในถ้ำค่อยเย็นสบายหน่อยนะ
ได้ เอาละครับได้บูชาแล้วนะครับดูของอยู่นะครับตอนนี้
นี่ครับเจ้าแม่ มวยผมเนาะ เรามาจุดธูป นะครับ ตอนนี้เรามาแวะกินอาหารกลางวันกันนะครับที่ร้านกินบ่าวนะครับ สอบถามมาเขาบอกว่าร้านอาหารน่าจะอร่อยนะครับก็คือถามคนที่ แม่ค้าที่อยู่แถวนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรสชาติแล้วก็บรรยากาศกันดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
แล้วกินไปก่อนเรียน มันแข็งมันไม่ได้กินคู่อะ
มีอะไรให้กินบ้างครับ
เยอะแยะมากครับร้านนี้
ขอบคุณมากครับ
บรรยากาศดีร้านน่ารัก เหมาะมากมากลางวันก็นั่งห้องแอร์ มาเย็นๆหน่อยก็มีวิว
ใช่ตอนเย็นผมมีดนตรีสดด้วย
ริมบ่อน้ำนะ อืม
มีดนตรีสดเกี่ยวกับน้ำอันนี้ลูกค้าเพิ่งจะลุกไปครับมันเป็นโต๊ะจองทั้งร้านเลยวันนี้
อ๋อเหรอ
เพิ่งจะเคลียร์โต๊ะเสร็จเลยน่าจะเก้าหนึ่งสองเก้าโต๊ะ
19โต๊ะเข้ามาตอนกี่โมงครับเนี่ย
เก้าโต๊ะวันนี้เก้าโต๊ะวันนี้เหรอครับวันนี้ทานไปเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพิ่งจะออกไปเลยเป็นทานอาหารเพิ่งมา
อ่า
แต่ว่าเราโชคดีมาก
เราโชคดีมาก นะครับ
ดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ
โอ้โห บรรยากาศ
สวยว่ะ
โอ้โหถ้าได้บ่ออย่างนี้นะมึงเอ้ย อันนี้เป็นแม่น้ำเลยนะเนี่ย
เออ
โอ้ย ผมนึกว่าเขาขุดบ่อเองมันไม่ใช่นะ นี่คือแม่น้ำเลยนะครับ
นี่มี เขาเรียกนะกังหันเติมอากาศด้วย
เอ้ย มี ที่ มีที่แบบ
เป็นไอ้นี่ด้วยนะ เป็นของไอ้นี่ของตัวเองด้วยนะ
มีจอด้วยนั่นน่ะรู้สึกจะเป็นจอทีวีนะ ใช่ไหมลูกพี่ เฮ้ย
ไม่ใช่จอทีวีมั้ง
ร้านบรรยากาศตอนเย็นได้ด้วยนะ
นี่น่าเป็นหมูกระทะเนาะ
ถ้าชอบ
อ่า
นั่งไขว้ไอ้นั่งอะไรนะอะไรนะ
คลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด
นั่งหย่อนขา
หย่อนขา
แชร์ และกด Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดทริปหน้าของผมและเพื่อนๆ
ให้ปลาตอด อันนี้น่าจะให้ยุงกัดนะครับ
<laughs>
ที่จะพาไป
เฮ้ยพูดท่า
Ranglom Aep Thieow กันอีกนะครับ
ระวังตกน้ำลึกมาก
แล้วเจอกันทริปหน้านะครับ รักษาตัวรักษาใจแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันอีกนะครับ
เราสั่งของไปยังเนี่ย
ยังดิก็รอลูกพี่อยู่ด้วย
บ๊าย
โอเค
ไงครับ